วันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอนำส่งการแบ่งปันเกี่ยวกับคัมภีร์เต้าเต๋อจิงบทที่ ห้าสิบเอ็ด และคำอำนวยพรในเดือนแห่งการสื่อเชื่อม เต๋าต้องการให้เราก้าวออกไปสร้างขึ้นจากความเป็นจริง คติธรรมบทที่ ห้าสิบเอ็ด หนึ่ง ต้นธารของจักรวาลคือเต๋ากมลสันดานของมนุษย์คือคุณธรรม เต้าเต๋อคือมูลรากชีวิตของมนุษย์ การที่เต๋าสร้างสรรค์สรรพสิ่ง มิได้สร้างจากชื่อเรียก แต่ต้องการให้เราก้าวออกไปสร้างขึ้นจากความเป็นจริง สอง เต๋าคือมารดาของสรรพสิ่ง และเป็นกฎของจักรวาล แม้จะแฝงอยู่ในจิตใจคน แต่หากไม่มีพฤติกรรมที่ปฏิบัติตามกฎ ก็ไม่อาจฝึกฝนเต๋านี้ให้สำเร็จได้ การที่เราจะใช้เต๋าได้ จำเป็นต้องมีความเชื่อว่า คนทั่วโลกทำเพื่อส่วนรวม และมีรักเมตตาทำความดีได้ นี่คือเต๋าให้กำเนิดสรรพสิ่ง คุณธรรมหล่อเลี้ยงสรรพสิ่ง สาม เต้าเต๋อคือการฝึกปฏิบัติที่สื่อเชื่อมกับต้นธาร และขัดเกลาคุณสมบัติให้เป็นอัตลักษณ์ มิใช่แส้ที่เอาไว้ยกตนข่มท่าน หรือประณามผู้อื่น การให้อภัยก็เป็นเต๋า เมื่อให้อภัยจนไม่มีอะไรจะให้อภัยแล้ว เราจึงสามารถกำจัดเรือนจำอันมืดมนในส่วนลึกของจิตใจไปได้ ให้ตนได้เสพสุขกับอิสระเสรี ให้แสงอาทิตย์สร้างความอบอุ่นแก่ชีวิต สี่ การทุ่มเทจิตใจไปกับการหาความนิยมจากผู้อื่น หรือสร้างความสัมพันธ์ เป็นการลงแรงที่กิ่งและก้านของต้นไม้ มีเพียงการปลูกต้นอูถง จึงจะดึงดูดนกหงส์มาได้ ผู้ใดให้ความสำคัญกับกมลสันดาน อันเป็นมูลราก ผู้นั้นจึงจะเจริญงอกงามได้ ห้า เจตนารมณ์อยู่ที่ไหน พลังย่อมอยู่ที่นั่น การผูกพันด้วยสายเลือด คือการผูกพันด้วยพลังขับเคลื่อน ผู้ที่ไม่มีความเชื่อมั่น เมื่อมีลมพัดใบไม้ไหวเพียงเล็กน้อย ก็ตกใจเหมือนกระต่ายตื่นตูม เมื่อพบความล้มเหลวเล็กน้อย ก็ไม่อาจปล่อยวางได้ ในใจต้องมีความเชื่อมั่น สองขาจึงมีพลังก้าวเดินไปได้ หก ไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นเช่นไร ล้วนต้องเผชิญหน้าด้วยรอยยิ้ม อย่ากดความทุกข์ไว้ในใจ ยิ่งมีประสบการณ์มาก ยิ่งสงบนิ่ง ฝึกฝนหลอมหล่อเล็กน้อย สร้างความสำเร็จเล็กๆน้อยๆ ฝึกฝนหลอมหล่อมาก ก็สร้างความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ มหาสมุทรที่ไร้คลื่นลม เป็นได้เพียงสระน้ำ เจ็ด พลังงานทั้งปวง ล้วนมีไว้เพื่อรับใช้ระดับของสภาวะ สิ่งที่เรียกว่าสภาวะหมายถึง ระดับของการคิด ความกว้างของจิตใจ ตลอดจนระดับความสามารถในการแบกรับ เมื่อมีความคิดอันยิ่งใหญ่ที่ไร้อัตตาและไร้นาม ชีวิตจึงจะมีปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ได้ อาจารย์เจ้าเมี่ยวกัว วันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เผยแพร่วันที่ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสาม